เมื่อต้องภัยได้ทุกข์อะไร จรดอยู่ดวงบุญนั้น ให้ดวงบุญนั้นช่วย อย่าไปนึกถึงสิ่งอื่นนะ นึกถึงบุญกุศลที่ตนกระทำนั่นแหละ เป็นที่พึ่งของตัวจริง ช่วยตัวได้จริงๆ โอวาทธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร หลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน ต้นตอที่แท้จริงของการกำเนิดเชื้อโรค ไวรัส อ้างอิงจากเทศนาธรรมเรื่อง อย่าหลงตามกิเลส ของพระเทพญาณมงคล เสริมชัย ชยมงฺคโล หลวงป๋า วัดหลวงพ่อสดธรรมกายราม บาปอกุศลนั้น มันเกิดขึ้นพร้อมจิตใจที่ไม่ดี ดลจิตดลใจให้ปฏิบัติตามอำนาจของมัน ก็คือ ให้ประพฤติผิดศีล ผิดธรรม ติดอยู่ในอบายมุข แล้วผลที่ตามมาก็คือ เสียอนาคต หรือว่าชีวิตเสื่อม ไม่เจริญ ทั้งไม่ถึงความสำเร็จด้วย ไม่เจริญด้วย และบางรายก็ถึงความล้มเหลวแห่งชีวิต ดังนี้เป็นต้น ก็แปลว่านำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน นี่เป็นบทสรุป บาปอกุศลนี้นำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อน ทั้งในภพชาติปัจจุบันทันตาเห็นเลย แต่บางคนก็ไม่ทันได้เห็น เพราะไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ ก็ตะเกียกตะกายเอาตัวรอดต่อไป ทางดีไม่ได้ ก็เอาทางชั่ว ดังนี้เป็นต้น นั่นก็ยิ่งได้รับโทษความทุกข์เดือดร้อน หนักยิ่งขึ้นไปอีกตามลำดับ นี่แหละ พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้ว และเมื่อแตกกายทำลายขันธ์ ผลอีกประการหนึ่งของกรรมชั่ว ประพฤติผิดศีล ผิดธรรม ติดอยู่ในอบายมุข ด้วยอำนาจของกิเลส ตัณหา ราคะ ก็จะนำไปให้เกิดในทุคติภูมิ ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตก็มี ไปเกิดเป็นเปรตนี่ ถือว่าขนาดเบาแล้วนะ แล้วถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกเนี่ย ลึกลงไปกว่านั้นอีก เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็หนักยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ถามว่าทำไมถึงว่าหนัก ก็ขนาดตอนเป็นคน ยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ แล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะรู้ได้อย่างไร มันก็จะยิ่งหนักไปกว่าตอนที่ยังเป็นคนอีก ทีนี้ โอกาสที่จะตกต่ำต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุดก็จะตามมา จากสัตว์ที่มันโตๆหน่อย เดี๋ยวก็กลายมาเป็นสัตว์ที่เล็กลงมา ตายจากสัตว์นั้น ก็ไปเกิดเป็นสัตว์ที่เล็กลงไปอีก จนถึงขั้นเป็นเชื้อโรค ท้ายที่สุดก็เป็นไวรัส ล่องลอยอยู่ในอากาศ มาจากสัตว์ทั้งนั้น ตามความประพฤติบาปอกุศล ไม่มีใครช่วยใครได้ ที่มีคำกล่าวว่า ตายไปแล้ว จะมีผู้มีอำนาจเบื้องบนใด มาช่วยอย่างโน้นอย่างนี้ไม่เป็นความจริง สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม กรรม เป็นเหมือนเขตพื้นที่เพาะปลูก และวิญญาณที่ชุ่มโชกด้วยกิเลส ตัณหา ราคะนั้น ก็เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ยังสดอยู่ ถ้าเอาไปเพาะปลูกก็งอกได้ ถ้าได้พื้นที่ที่ดี ก็จะได้พืชพันธุ์ที่ดีเป็นผลลัพธ์ วิญญาณเหล่านั้น ก็จะถูกนำไปเกิดในที่ที่ดี แต่ถ้าพื้นที่ไม่ดี พืชพันธุ์ก็ไม่ดี ต่อให้ปลูกยังไง มันก็ไปในทางที่ไม่ดีหมด พืชที่เกิดมาก็จะเป็นต้นไม้ใหม่ จะเป็นพืชใหม่ที่ไม่ใช่ต้นเดิมแล้ว แต่มันก็มาจากต้นเดิมนั่นแหละ ก็เหมือนกับ คนตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด เป็นอย่างนี้ นี่ฝ่ายชั่วนะ บาปอกุศล ใครจะไปช่วยใครก็ไม่ได้ เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ครับ สำหรับเสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร ในชื่อตอนที่ว่า ต้นตอที่แท้จริง ของการกำเนิดเชื้อโรค ไวรัส ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้รับความรู้ ความเข้าใจที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้นี้ ไปเผยแผ่ แบ่งปัน เพื่อเป็นแสงสว่างทางใจ ให้กับผู้อื่นต่อไปนะครับ เพื่อที่ว่า เมื่อเขาได้รู้แล้ว จะหันมาขัดเกลาจิตใจ รักษาศีล และปฏิบัติธรรมกันมากขึ้นครับ เพราะผมเชื่อว่า โลกของเรา สังคมของเราจะดีขึ้นได้ ต้องมีพื้นฐานมาจากคนที่ดีเสียก่อน และคนจะดีได้นั้น ต้องมีพื้นฐานมาจากศีลและธรรมที่ดีเช่นเดียวกันครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมต้องขออนุโมทนากับเว็บไซต์ เรารักวัดหลวงพ่อสด และ Facebook อมตะวัชรวจีหลวงป๋า ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลธรรมะ ของครูบาอาจารย์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ